ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าส่งสารฮุนเซนเป็นที่เรียบร้อยเขมรถึงคาดครับกองเรือยุทธการเนี่ยสั่งเตรียมพร้อมจัดหนักเอาคืนเขมรพร้อมกับยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวอัปเดตเชลยศึกเขมรครับกลายเป็นว่าเนรคุณเข้าแนวท้ารบไทยทันทีหลังจากที่มีการส่งตัวกลับไปประมาณไม่ถึงสามเดือนนะครับฮุนเซนเนี่ยรักษาเสร็จปั๊บไปเข้าแนวไปรบกับไทยทั้งที่มีการเซ็นสัญญาต่างๆนานาพร้อมกับคำสาบานซึ่งกองทัพของเราเนี่ยก็ได้ออกมาตอกหน้าเขมรแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนนะครับที่เรียกได้ว่ากองเรือยุทธการครับมีการสั่งเตรียมความพร้อมกับเรือหลวงจักรีนฤเบศรโดยประกาศออกมาครับว่างดเยี่ยมชั่วคราววันที่จะถูกสอดแนมจากฝั่งของเขมรเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเป็นความไม่สงบตามแนวชายแดนนะครับและก็มีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นก็เลยทำให้กองเรือยุทธการเองต้องยกระดับมาตรการความมั่นคงในพื้นที่ซึ่งเรือหลวงจักรีนฤเบศรครับมีความจำเป็นเนี่ยเข้าสู่โหมดเตรียมความพร้อมและก็รักษาความปลอดภัยเรืออย่างเข้มงวดเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราส่งสารไปยังฮุนเซนนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีการยึกยักออกมาอีกกองเรือยุทธการหน่วยนาวิกของเราเนี่ยจัดหนักจัดเต็มแน่นอนซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้นะครับก็เพื่อความปลอดภัยสูงสุดและก็เป็นการรักษาความลับทางราชการป้องกันความเสี่ยงจากการถูกสอดแนมในภาวะตึงเครียดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เราเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วนะครับรอบนี้เนี่ยเหมือนเราจะข่มขู่เขมรแบบเยอะมากนะครับรอบที่แล้วเนี่ยกองเรือของเรายังไม่ได้มีการอัปเดตขนาดนี้นะครับแต่ว่ารอบนี้อัปเดตมาแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยเขมรเจองานหนักแน่นอนถ้าเกิดปะทะกับไทยเราเรียกว่ามันจะยาวมาถึงภูมิภาคทางทะเลเลยก็ได้นะครับอาจจะนะเพราะตอนนี้เขมรเองครับก็มีการสั่งการอพยพชาวบ้านจากบ้านเปรยจันทร์จำนวนแปดร้อยครัวเรือนมาอยู่ที่วัดจันทร์ศรีสามัคคีรัตนารามนะครับห่างออกชายแดนไปแค่ยี่สิบกิโลเมตรซึ่งถือว่าเป็นการละครครั้งใหญ่เลยก็ได้นะครับเพราะถ้าเกิดมีการปะทะกันจริงๆขึ้นมาเนี่ยในระยะยี่สิบกิโลเมตรแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขมรจะมาปักหลักอพยพอยู่ตรงนี้เพราะมันกระทบอย่างแน่นอนซึ่งงานนี้ก็เป็นการละครเหมือนเดิมนะครับที่ตบตาคณะทูต ไอ โอ ที ตบตาคณะทูตอาเซียนถ้าเกิดว่าคุณอพยพจริงๆเนี่ยต้องมีหนึ่งร้อยกิโลเป็นอย่างต่ำหรือไม่ก็ห้าสิบกิโลเพราะยี่สิบกิโลเนี่ยมันยังอยู่ในรัศมีอยู่เลยนี่เป็นสิ่งที่ย้อนแย้งกับเขมรอีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งของพื้นที่กองทัพภาคที่สองเองนะครับตอนนี้เขมรก็ยังเตรียมที่มั่นและเติมกำลังอย่างต่อเนื่องส่วนในเราก็พร้อมรับมือเหมือนกันนะครับก็มีทั้งคลิปแล้วก็ภาพออกมาเยอะนะเกี่ยวกับฝั่งเขมรที่มีการถ่ายต่างๆนานาครับไม่ว่าจะเป็นการขุดคูเลตการเติมกำลังการถอนกำลังการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักเนี่ยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมแต่อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ต้องพูดถึงกันเลยเพราะอัปเดตออกมาล่าสุดจากทางฝั่งเขมรเองครับเรียกว่าเชลยศึกเขมรที่เราส่งกลับไปนั้น เมินคำสาบานเมินคำแบบเซ็นสัญญาต่างๆนานาเพราะได้มีการถ่ายภาพตัวเองอยู่ในบังเกอร์พร้อมกับอาวุธในแนวหน้าด้วยนะครับก็เรียกว่าแสดงความพร้อมรบกับไทยอีกครั้งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นการผิดข้อตกลงของการปล่อยตัวเชลยศึกโดยทหารเขมรนายนี้นะครับก็เป็นนายซึมซอมเองที่เป็นหนึ่งในสองคนเนี่ยฝั่งไทยเราส่งกลับเขมรเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเพราะมีอาการบาดเจ็บนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับมาสู่แนวหน้าอีกครั้งหนึ่งซึ่งเคยเซ็นสัญญากับไทยเราด้วยนะครับว่าจะไม่กลับมารบกับไทยเราอีกแถมเขมรก็ยังยกย่องเป็นฮีโร่นะครับแต่ฮีโร่อย่างไรกลับมารบกับไทยเราอีกแล้วซึ่งไทยเราเนี่ยก็ตอบกลับไปชัดเจนว่ากัมพูชานั้นผิดข้อตกลงนะขณะที่สิบแปดเชลยศึกเนี่ยยังถูกควบคุมตัวเอาไว้อยู่และก็ดูแลอย่างดีอ้วนท้วมสมบูรณ์ตามหลักมนุษยธรรมและก็กฎหมายระหว่างประเทศโดยเรื่องนี้ที่มันโด่งดังมาครับก็เพราะว่าเป็นฝั่งกัมพูชาลงข่าวเองนะว่าซึมซอมเองวีรบุรุษทหารของเขมรได้ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับและก็ได้กลับเข้าสู่แนวหน้าพร้อมด้วยความกล้าหาญอย่างที่สุดแล้วก็บอกว่านี่คือจิตใจอันกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของวีรกรรมทหารกัมพูชาแล้วไม่เคยย่อท้อต่อในทุกสถานการณ์เลยเพื่อที่จะปกป้องแผ่นดินและคืนความสงบสุขแล้วก็ยังมีการอวยพรต่างๆนานาด้วยนะครับบอกว่าให้สุขภาพแข็งแรงโชคดีและประสบความสำเร็จในภารกิจปกป้องดินแดนจากไทยเราโอ้โหแล้วนานาชาติแบบนี้เนี่ยยังจะเข้าข้างเขมรต่อไหมดูจากการกระทำต่างๆนานาเนี่ยขนาดบาดเจ็บนะครับคือมันมีอยู่สองคนที่เราส่งกลับไปคนแรกเนี่ยเหมือนจะสติหลุดไปแล้วนะครับจากการทำสงครามอีกคนนึงเนี่ยบาดเจ็บหนักนะครับซึ่งดูแล้วทหารนายนี้เนี่ยอาจจะสติฟั่นเฟือนนะแต่ก็ยังถูกส่งกลับมาส่วนคนที่บาดเจ็บเนี่ยอาจจะยังรักษาได้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับยังไม่หายดีก็เลยไม่ได้มาด้วยถ้าเกิดว่าหายผมคิดว่าคงจะยังมาเหมือนเดิมกับอีกสิบแปดเชลยศึกที่เราจับไว้อยู่แบบนี้เนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยครับที่มีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าเฮ้ยบางส่วนเนี่ยไม่อยากกลับนะเพราะว่าอยู่ไทยเนี่ยสบายดีพร้อมกับอยากทำฟันด้วยถ้าเกิดกลับไปเขมรก็ต้องเป็นแบบนี้แหละครับรบต่ออาจจะโดนโทษด้วยซ้ำนี่ขนาดเคยเซ็นสัญญากับไทยเรานะว่าจะไม่กลับมารบกันอีกเนี่ยก็ยังทำเหมือนเดิมเรามีแบบหลักฐานชัดเจนมากๆนะครับก็คือลายเซ็นและสัญญาทุกฉบับโดยเรื่องนี้ก็ยังยืดยาวออกมาอีกครับเพราะกองทัพบกของเรานั้นออกมาแฉเต็มตาเลยว่าเขมรแสดงการเป็นปรปักษ์กับไทยอย่างชัดเจนเพราะร้อยตรีซึมซอมแองครับนี่ถึงขั้นยศร้อยตรีเลยนะก็คือเชลยศึกเนี่ยที่ถูกฝ่ายไทยเราควบคุมตัวในช่วงของการสู้รบในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากับพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับก่อนที่ทางการไทยนั้นจะปล่อยตัวกลับสองรายเนื่องจากมีอาการป่วยหนักและก็มีอาการทางระบบประสาทซึ่งซึมซอมเองนี้เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่มีการติดสุราเรื้อรังเลยและก็เสียสติจากความเครียดระหว่างการสู้รบในตอนที่ถูกควบคุมตัวนั้นเนี่ยทางไทยเราครับได้จัดหารองเท้าให้ใส่อยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่ยอมใส่ จนฝ่ายกัมพูชามีการไปออกข่าวบิดเบือนว่าเรากลั่นแกล้งไม่ให้ใส่รองเท้าอีกด้วยนี่กัมพูชาไม่ใส่เองนะครับอันนี้ถือว่ากระจ่างมากแล้วเราก็ประณามเขมรไปนะครับว่าการที่กัมพูชามีการนำบุคคลที่มีอาการทางจิตเวชเข้ามาทำการรบนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมอย่างยิ่งแล้วการกระทำเยี่ยงนี้ก็ยิ่งเป็นที่ย้ำชัดเจนเลยครับว่าการปล่อยตัวสิบแปดเชลยศึกเนี่ยไม่สามารถกระทำได้จนกว่าความเป็นปรปักษ์นั้นจะสิ้นสุดต่อกันก่อนแล้วเราก็มีการชี้แจงเกี่ยวกับหลักสากลตอกหน้าเขมรไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือเชลยศึกเขมรนั้นไม่ควรถูกบังคับกลับเข้าสู่การรบโดยทันทีหลังจากการปล่อยตัวตามอนุสัญญาเจนีวาแล้วบุคคลที่มีปัญหาภาวะทางสุขภาพจิตนั้นถือว่าเป็นผู้เปราะบางในการรบด้วยนะครับไม่เหมาะสมที่สุดแล้วอีกข้อหนึ่งก็คือการใช้งานทหารหรือว่าบุคคลในสภาพที่ไม่พร้อมรบเนี่ยอาจเข้าข่ายละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนก็เป็นได้ตามมาตรฐานสากลนี่เป็นสิ่งที่เราโต้แย้งไปครับแต่ถ้าเกิดจะให้จัดหนักจัดเต็มเนี่ยเราก็ต้องส่งเรื่องนี้ไปยังนานาชาตินะว่าเขมรเขาโหดร้ายทารุณเหลือเกินเอาผู้ป่วยที่มีทางจิตเนี่ยเข้าแนวรบอีกครั้งหนึ่งแล้วที่มันเจ็บใจที่สุดเนี่ยเราดูแลอย่างดีมากนะครับคือดูแลดีกินข้าวอิ่มสบายแบบไม่ต้องห่วงอะไรสุดท้ายเนี่ยกลับมารบกับไทยเราอีกครั้งฮุนเซนก็เรียกว่าโหดจริงๆคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวแล้วมันไม่ใช่เป็นแค่นี้ด้วยที่เขมรมีการออกมาอัปเดตข่าวสารของพวกเขานะครับล่าสุดครับสื่อเขมรอย่าง Face News ออกมาอ้างว่าไทยเนี่ยจะเปิดเกมรุกเปิดบุกในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้โอ้โหเรียกว่าเป็นการรายงานล่วงหน้าถึงสองวันซึ่งสื่อกัมพูชาเนี่ยออกมารายงานตัวเป้งๆเองเลยบอกว่าไทยเรามีแผนโจมตีสองพื้นที่ในจังหวัดโพธิสัตว์ขณะที่กระทรวงมหาดไทยกัมพูชาเนี่ยก็จ่อยื่นคำร้องต่อนานาชาติด้วยเพื่อเรียกหาความรับผิดชอบจากการปะทะกันที่บ้านหนองยาแก้วจะเอาเงินไทยเราอีกแล้วกับเขมรโดยเรื่องราวของเนื้อหานี้ครับเป็นสำนักข่าว Fake News หรือว่า Face News ของเขมรเองที่รายงานแบบเร่งด่วนเลยอ้างว่าไทยเราจะโจมตีในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ซึ่งได้ข้อมูลมาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เกี่ยวกับกองทัพไทยเรานะครับจะโจมตีสองพื้นที่นั้นในจังหวัดโพธิสัตว์แต่ไม่ได้มีการบอกว่าเป็นพื้นที่ใดและก็เหมือนเป็นการดักไทยเราด้วยนะครับบอกว่าหากรายงานเหล่านี้ได้รับการยืนยันและสัญญาณเบื้องต้นทั้งหมดเนี่ยชี้ไปทิศทางนั้นก็จะแสดงว่าไทยละเมิดถ้อยแถลงที่ลงนามสันติภาพกันและนอกจากนี้นะครับเขมรก็รับลูกทำนะก่อนหน้านี้เนี่ยทำบอกว่าสั่งให้ไทยเนี่ยเก็บกู้ทุ่นระเบิดทันทีแล้วเขมรก็รับลูกเลยนะครับบอกว่าจะเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างมีนัยสำคัญโดยไม่นำประเด็นความร่วมมือทางการค้าเนี่ยหรือว่ารูปแบบใดก็ตามเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วยังรวมถึงเขมรครับจ่อที่จะร้องนานาชาติกับเหตุปะทะกันที่บ้านหนองยาแก้วจะเรียกหาความรับผิดชอบจากไทยเรานะครับก็คืออยากได้เงินแหละชดเชยซึ่งเราจะให้ไม่ได้จริงๆนะครับกับเรื่องนี้เพราะเขมรเปิดโจมตีไทยเราก่อนแต่สิ่งที่เขมรทำเนี่ยมันกลับกรอกกันมากๆสังเกตได้เลยพอทรัมป์บอกว่า เฮ้ยไม่ได้กดดันไทยเราในเรื่องของภาษีนะแต่ว่าจะสั่งให้ไทยกับเขมรนั้นเก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยเร็วที่สุดเขมรก็เลยตีข่าวนี้ออกมาเลยนะครับก็เรียกว่าการข่าวของเขมรเนี่ยเร็วเร็วจริงๆสมกับสแกมเมอร์นะครับคือเร็วแล้วเป็นเรื่องที่ไม่จริงเป็นเรื่องที่กุขึ้นมาหลายเรื่องมากแล้วงานนี้เราจะรับมือยังไงจะตั้งรับยังไงนะครับเพราะการข่าวของเขมรอย่างที่ผมบอกแหละเร็วจริงนะครับคือเป็นขั้นเป็นตอนมาเลยนะอย่างการบอกว่าเราจะโจมตีในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนถ้าเกิดเราไปโจมตีจริงๆปั๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเวทีโลกเนี่ยจะมองเราในทางที่ไม่ดีทันทีนะครับเราก็ต้องเลื่อนออกไปอีกในการประจันหน้ากันครั้งนี้ก็เป็นสิ่งที่เขมรนั้นเดินเกมแบบเชิงรุกทันทีเลยนะครับเราก็ต้องเดินเชิงรุกกันบ้างเพราะนิ่งอยู่แบบนี้มันจะกลายเป็นเข้าทางเขมรทุกทางเลยเพราะว่าเขาเนี่ยเน้นฟ้องในเรื่องของเวทีโลกนี่ขนาดยังไม่ถึงวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับเขมรก็ยังรายงานก่อนไปเลยเพื่อที่จะดักสอดรับกับฝั่งไทยเราอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรออัปเดตติดตามกันนะครับว่าเราจะมีมาตรการเด็ดขาดอย่างไรกันบ้างแต่ที่แน่ๆเนี่ยสัญญาณมันก็ค่อนข้างชัดนะโดยเฉพาะกองเรือยุทธการเนี่ยในเหตุปะทะกันรอบแรกเราไม่ได้มีการสั่งการแบบนี้เลยนะครับหรือว่ามีน้อยมากแต่ว่ารอบนี้เราสั่งการเตรียมความพร้อมไว้ก่อนอาจจะกดดันเขมรในทางทะเลด้วยก็ได้นะครับอันนี้ต้องติดตามและเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องแบบใกล้ชิดเลยกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ เอ็น เอฟ Streaming ความบันเทิงครบวงจร